สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณ2อีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องมาดามคำนวณ2วันนี้เป็นวันที่ 8 แต่มาวางแนวทางของลาวสตาร์เป็นจังใดค่ะเมื่อวาน มีผู้ใดใดผู้ใดตามเลขลับนางฟ้าบ่เข้าไป 0880 เนาะเข้าตัวกลับ แต่ถือว่าเข้าว่าผ่านสายวิ่งสายรูดที่มาดามวายาพาดเป็นจังใดหมานบ่แล้วก็ของเลขมีที่มา เข้าตัวเน้นตัวเจาะค่ะ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเลขมีที่มา ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา มาจับตามอง เลขมีที่มา เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ8008ของเพิ่นเข้าจังหวัดแล้วนี่แต่เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะเข้าตัววิ่งตัวรูดส่วนมากพ่อแม่พี่น้อง แล้วของลับนางฟ้าล่ะ ลับนางฟ้าก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะเอามื้อนี้ตามต่อของลับนางฟ้าจับคู่เข้าไปเด้อนั่นของเพิ่นวันที่3วันที่5วันที่6วันที่7จับคู่เข้าไปอีกแล้วมื้อนี้มาตามตัว7เซียนดังเหมือนเดิมเพิ่มเติมจะเป็นความปังไหมเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนๆได้เห็นนำเนาะจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปนะคะ กดติดตามไว้ไปบ่ยากพ่อแม่พี่น้องไปง่ายๆบ่าย 3:45ของลาวสตาร์มาไผสิไปกับเลขมีที่มากราบขอบคุญขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางอันไซลาวพัฒนาไปทางมาดามคำนวณ Channel เด้อค่ะเด้อลงคลิปให้แล้วเนาะมีกันทุกวันคือกันนั่นแต่ว่า เวลาออกสิเป็นจันทร์พุธศุกร์เนาะอ้าวมื้อนี้ผู้ใดสิไปสายขยันมาทางนี้ใครอยากไปรวยกับเลขมีที่มา เพราะว่าไปกันทุกวันสายขยันต้องไปลาวสตาร์ฮานอยลาวสามัคคีมีทุกวันรูด3ลาว4ลาวลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องรอจันทร์พุธศุกร์ไปทุกวัน 2 ทุ่มครึ่งพู้นแล้วลาวสามัคคีเนาะเดี๋ยวคลิปนี้แล้วก็จะเป็นฮานอยฮานอยเสร็จก็ต่อด้วยลาวสามัคคีไปกันต่อไผสิไปกับเลขมีที่มาลาวสตาร์เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด5กับ6 2ตัว4หาง57 58 67 68เบิ้ลก็จะเป็น55 66 3ตัว3หาง5 6 7 5 6 8 5 5 6 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่5 7 6 7 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว5 6 7แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขนี้ที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของลับนางฟ้าให้เบิ่งประวัติไปแล้วเนาะ ลับนางฟ้ามาตามต่อเลยยาวๆพ่อแม่พี่น้องไม่เป็นการเสียเวลา เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์ 9 กับ 1 2 ตัว 4 หาง 95 94 15 14 เบิ้ลก็จะเป็น 99 11 3 ตัว 2 หาง 3 ตัว 3 หาง 915 914 991 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 95 15 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 915 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามเนาะของมาดาม เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้อง กอดคอกันมา ต้องกราบขอโทษขออภัย จับคู่ให้ไม่ถูก แต่ว่ากอดข้อกันมา 8 กับ 0 เดินอยู่ได้ล่ะ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดมื้อนี้มาตามต่อไผสิไปกับดารามาดาม เชื่อใจกันบ่มาเด้อสิพาไปลาวสตาร์มื้อแลงบ่ายตอนบ่ายบ่มื้อแลงดอกแดดๆร้อนๆเฮานี่ล่ะกำลังแดดจ้าๆนี่ล่ะบ่าย 3:45เดินทางต่อเฮา <laughs> ไผสิไปยับมา ดารามาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์4 กับ 6 2 ตัว4 หาง 49 41 เออ40 49 40 69 60 เบิ้ลก็จะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 469 460 446 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 49เน้นไปที่ 69 60 3 ตัวเน้น 2 หาง 469 460 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะ446เด้ออันหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสองตัวเน้นกะอ่ะ69 60 สามตัวเน้นสองหางกับ46 469 460แคปหน้าจอแล้วไปต่อกราบขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามชมเนาะบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้พ่อแม่พี่น้องคะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง ต่อไปเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณก็ได้ไปที่ตัววิ่งตัวรูดเนาะเพราะว่าตัววิ่งตัวรูดเดินดีเด้พ่อแม่พี่น้องลาวสตาร์พุ่นน่ะจับคู่เล่ากับเขาเด้ของซองสุวรรณมื้อนี้ผู้ใดสิตามของเราตามต่อตามติดซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์บ่าย 3:45 7 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 71 72 91 92 เบิ้ลก็จะเป็น 77 99 3 ตัวบ่มีมื้อนี้อ่ะจัดไป 2 ตัวเน้นไป 2 หาง 91 92 แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กพารวย ของล็อกกิ๊กพารวยก็ไปแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ เพิ่นจับคู่แม่นอยู่เด้อของล็อกกิ๊กมื้อนี้ไปต่อตามติดผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นจับตามอง จับตามอง ใครเป็นแฟนคลับ อ่ะ มาไปต่อบาดนี้ เลขล็อกกิ๊กให้มารูด ลาวสตาร์ 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 61 62 81 82 เบิ้ลก็จะเป็น 66 88 3 ตัว 3 หาง 681 682 6 8 6 8 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 81 82 3 ตัวเน้นหางเดียวไม่เดียว 682 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ ของเซียนหนุ่มเข้าแล้วบ่แม่นหลุดบ่ของเซียนหนุ่มได้เข้าเนาะแม่นบ่ แม่นนั่นพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มเข้าได้วันที่ 4เนาะ วันที่ 5เนาะ 24 วันที่ 7หลุด วันที่ 6ก็หลุดแต่ซั่นแม่นแม่นมื้อนี้ไปใหม่ตามต่อ มีเข้ามีหลุดบ่เป็นหยังเนาะ ไปคือเก่าคุณแล้วกราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นคันผู้ใดตามของเพิ่นเนาะ วันนี้เซียนหนุ่มให้มารูด 5 กับ 7 ลาวสตาร์บ่าย 3 โมงครึ่งสายบ่าย 3 โมง 45 2 ตัวเน้นไป2 ตัว 4 หาง 58 59 78 79 เบิ้ลจะเป็น 55 77 3 ตัว 3 หาง 578 579 557 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 7 ลูกที่ 7 เน้นไปที่ 78 79 3 ตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียว 578 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของช่อเชษชัยพ่อแม่พี่น้อง ของช่อเชษชัยบ่ผ่านมื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติด ว่าสิเป็นจั่งใด อ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับชอเชษชัยเนาะบ่ค่ะผ่านบ่เข้าบ่ปัง ขอโทษขออภัยมื้อนี้มือใหม่ตามต่อตามติดชอเชษชัยให้มารูดลาวสตาร์บ่าย 3:45 0 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 2 ตัว 03 04 23 24 เบิ้ลก็จะเป็น 00 22 3 ตัว 3 หาง 023 024 002 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 2 รูดที่ 2 เน้นไปที่ 23 24 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัย 3 ตัวเน้น 2 หาง 023 024เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอแล้วกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทาง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ